ไอ้วิชาเศรษฐีเนี่ยที่เราจะมาเรียนรู้กันเนี่ยเวลามันฝึกเวลามันใช้ชีวิตแล้วมันถึงความมหัศจรรย์เนี่ยผมอยากให้พวกเราได้ความรู้ในแบบที่เป็นการอธิบายความ ไม่งั้นการลงมือทำพลังในความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เรากระทำนี่นะครับ มันต้องการการอธิบายความเพื่อให้มันเอาชนะตัวความคิดตัวความสงสัยเดิม มันจะทำให้เราเติบโต เมื่อคืนนี้ผมกับโค้ชตุ๊กตาก็เปิดห้องเรียนโค้ชโจ้ ห้องที่สองนะครับอ่าเป็นตอนที่สองแล้วกันนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาเศรษฐีให้ฝันเป็นจริงนะครับ วิชาเศรษฐีเป็นวิชาที่ผมถามตัวเองมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นอยากจะสถาปนาความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตนี่นะครับ ก็ถามตัวเองมาตลอดว่าจะไปเรียนที่ไหนค่อยสอนกันที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนที่ผมเรียนรู้ในตอนนั้นน่ะวิชาเศรษฐีเนี่ยมันจะมันจะผูกกับการขาย คือถ้าขายของจำนวนได้เยอะคุณรวยเป็นเศรษฐีอ่ะผมก็เข้าใจในแบบนั้น ความเป็นเศรษฐีที่มันฝังอยู่ในใจผมเนี่ยนะครับ มันมีคำคำหนึ่งนิยามคำหนึ่งที่ผมนึกถึงมาตลอดคือ ผมอยากรวยเป็นเศรษฐีในแบบเป็นดาวค้างฟ้า ผมไม่อยากมาแบบลุ่มลุ่มดอนดอนนะผมไม่อยากมาแบบขึ้นแล้วตก แล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงตก คือผมเห็นวงจรนี้กับชีวิตหลายๆคนแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมจะต้องลงทุนลงแรงในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยแน่นอนมันต้องรวยมันต้องเป็นเศรษฐี แต่ทำยังไงให้มันรู้สึกมันมีความเสถียร นะมันมีความเสถียรแล้วกันคือ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเนี่ยนะครับ มันจะยวบบ้าง แต่เราเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็ขึ้นมาไอตอนขึ้นมาเนี่ยขอให้มันรวยกว่าเดิม เพราะว่ามันเข้าใจสถานการณ์ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับ แล้วผมก็เสาะแสวงหามาตลอดว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราเป็นอย่างที่เราต้องการ อย่างคำนิยามที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็มาลงตัวที่เนี่ยวิชาเศรษฐีนะครับ หลังจากที่ไปฝึก ศาสตร์การจูนจิต ทดลองใช้ชีวิตและที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วว่า ในตอนที่ผมตัดสินใจเด็ดขาดที่ผมจะเป็นตัวของตัวเอง ในการที่ผมจะทำในแบบที่ วิญญาณผมอ่ะเขาปรารถนาเขาเรียกร้องแต่ผมไม่เคยเงี่ยหูฟังเขาสักที การต่อยอดสูงสุดคือการค้นพบตัวเองนะครับ เมื่อคืนนี้ผมได้พูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดไปนะครับ กฎแรงดึงดูดนะที่ผมพูดถึงเมื่อคืนนี้ในคลิปอยากให้พวกเราไปย้อนดูคลิปนี้นะครับ มันเป็นการแบบสอนแบบรอบพรีวิวนะ และสอนรอบพรีวิวเนี่ยให้เต็มนะครับ จัดเต็มจัดหนักเลยนะครับ เมื่อก่อนเวลาที่ผมนึกถึงกฎแรงดึงดูด ผมจะนึกถึงด้วยความรู้สึกขาดแคลน ผมจะรู้สึกว่า เราจะต้องใช้กฎแรงดึงดูด เพราะเราไม่มีสิ่งนี้ ไอ้วิชาเศรษฐีเนี่ยที่เราจะมาเรียนรู้กันเนี่ย เวลามันฝึกเวลามันใช้ชีวิตแล้วมันถึงความมหัศจรรย์เนี่ย ผมอยากให้พวกเราได้ความรู้ในแบบที่เป็นการอธิบายความ ไม่งั้นการลงมือทำพลังในความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เรากระทำนี่นะครับ มันต้องการการอธิบายความเพื่อให้มันเอาชนะตัวความคิดตัวความสงสัยเดิม มันจะทำให้เราเติบโตจากการฝึกฝนไปได้เร็วกว่าเดิมนะครับ ผมก็ได้ตกผลึกทางความคิดตกผลึกทางประสบการณ์โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่ใช้เวลาสี่เดือนในการพลิกชีวิตพลิกชีวิตจริงๆแล้วผมแบบอึ้งอ่ะมหัศจรรย์ ก็ค่อยๆเข้าไปตามดูตามรู้ตามเห็นแกะรอยว่าถ้าเราจะบอกกล่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิชาเศรษฐีเนี่ย มันจะต้องบอกกล่าวเล่าเรื่องอย่างไรนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเปิดห้องเรียนนะครับห้องที่สองนะครับวิชาเศรษฐีผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าใครที่ยังไม่เคยเรียนในห้องเรียนโค้ชโจ้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับนอกจากห้องเรียนที่สองแล้วเนี่ยผมอยากให้เราย้อนกลับไปเรียนห้องเรียนที่หนึ่งมันเป็นการปูพื้นฐานและคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าการจูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลคืออะไร สิ่งที่เรียกว่าพระเจ้า นักจิตวิทยาอาจจะบอกว่ามีจิตเหนือสำนึกจิตสำนึกจิตใต้สำนึก ผมก็สงสัยเหมือนกับพวกเรานะครับว่าสามสิ่งนี้มันสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไร ผมจะต้องรู้ไปทำไมเพราะผมไม่ได้เรียนจิตวิทยา มันรู้สึกแยกออกไปจากเรานะครับแต่พอเราเรียนรู้ฝึกฝนมาเฮ้ยมันไม่ใช่ถ้าเราต้องการจะเข้าถึงความเป็นเศรษฐี เข้าถึงความร่ำรวยมั่งคั่งคุณต้องรู้เรื่องนี้คุณต้องรู้เรื่องวิธีการรวมเอาสามจิตเนี้ยให้เป็นหนึ่งเดียว จิตเหนือสำนึกจิตสำนึกจิตใต้สำนึกถ้าคุณรวมจิตสามจิตเนี้ยเข้าด้วยกันคุณจะเกิดความตระหนักรู้คุณจะรู้อนาคตล่วงหน้าคุณจะรู้เรียกว่าญาณอย่างถึงว่า โลกจะเปลี่ยนไปยังไง เศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปยังไงพฤติกรรมผู้คนจะเปลี่ยนไปอย่างไรเริ่มต้นจากรู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นแนวทางของการใช้กฎแรงดึงดูดในยุค New Age นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องการร้องขอสิ่งจากภายนอกไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบจะต้องมีใครสักคนมอบสิ่งที่เราต้องการแล้วดูเหมือนว่าเราขาดแคลนเราไม่สามารถที่จะหาได้วันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับในยุค New Age เนี่ยเวลาเราพูดถึงกฎแรงดึงดูดมันคือการหยั่งรู้เข้าไปในตน การเข้าไปรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงและเข้าไปมองเห็นความจริงในแบบที่เราเองก็แหม ไม่อยากจะเชื่อแต่มันก็เป็นเรื่องจริงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจิตจักรวาลเราเป็นส่วนหนึ่งของจิตเหนือสำนึกเราเป็นสับเซตของพลังที่เรียกว่าพระเจ้า นะครับเราเป็นจริงๆเราเป็นส่วนนั้นเพียงแต่ว่าตอนที่เรามาหาประสบการณ์ในการเป็นมนุษย์เนี่ยสภาวะความเป็นพระเจ้าของเรานะครับที่เคยดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งเนี่ย มันเหลือมันอยู่ในที่แคบๆในความเป็นมนุษย์ อันนี้มันก็การเรียนรู้สนุกสนานคือได้เกิดความเชื่ออะไรมาซึ่งผมได้เล่าไว้ละเอียดในคลิปเมื่อคืนนี้ก็ติดตามย้อนฟังนะครับแล้วท่านก็จะเกิดความเข้าใจนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับในห้องเรียนโค้ชโจ้วิชาเศรษฐีให้ฝันเป็นจริงนะครับยังจะมีเรื่องของเอ๊ะความฝันคืออะไร มิติของความฝัน ทำยังไงเราถึงจะรู้วิธีการสร้างให้ฝันกลายเป็นจริงโครงสร้างที่เราจะมาเรียนรู้กันจากการปรับใช้ชีวิตเพื่อให้สร้างฝันให้กลายเป็นจริงมีอะไรบ้างอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับท่านที่สมัครเรียนนะครับภายในสามวันนี้เริ่มต้นแต่ เมื่อคืนนี้ วันนี้และไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ถ้าท่านสมัครเรียนภายในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมจะได้รับคลิป ทรานส์นะครับ จูนจิตโดยโค้ชตุ๊กตานะครับ เสียงสวรรค์เสียงสวยๆเข้าไปในจิต ฟังเพลงนั่งสมาธิเปิดปุ๊บกระตุ้นปลุกจิตเศรษฐีนะครับ เราจะส่งลิงก์ให้นะครับ เป็นคลิปใน YouTube ระบบปิด เฉพาะท่านเท่านั้นที่เข้าไปรับชมได้นะครับ ท่านที่ลงทะเบียน วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรับเพิ่มนะครับ ส่วนราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ราคาพิเศษจริงๆนะครับ จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ พอ ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ ปึ้งขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ก็จะปรับราคาตามกลไกตลาดนะครับ ใครที่ดูคลิปเมื่อคืนนะจะรู้ว่า แหมองค์ความรู้ที่ จูนมาบอกกล่าวพวกเราเนี่ยมันพัฒนาชีวิตจริงๆ แล้วถ้าคุณต้องการ คุณค่าของชีวิตเพื่อให้เกิดมูลค่าในการใช้ชีวิตก็คือรายได้เงินเดือนนะครับ ต้องเข้าใจ วิชาเศรษฐี ต้องเข้าใจวิธีการดึง เอาความฝันพร้อมวิธีการ มาสร้างให้มันกลายเป็นจริงไม่งั้นเราจะใช้ชีวิตแบบติดอยู่ในความฝันและทุกข์ทรมานกันในความฝันนะครับ ตัดสินใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเศรษฐียุคใหม่กับเรานะครับ New Age นะครับ New Rich ขอให้ทุกคนมีความสุขและพบกันครับ ขอบคุณครับ